เสียงอ่านหนังสือสนทนากับพระเจ้า การพูดคุยที่ไม่ธรรมดาเล่ม 3 นะคะ เป็นการสนทนากันระหว่างพระเจ้ากับนีน เรามาต่อกันเลยนะคะ กอดแต่ฉันจะบอกเธอว่า ถ้าเธอยังเอาแต่เฝ้ากังวลว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรกับเธอ พวกเขาก็จะเป็นเจ้าของชีวิตเธอ แต่ถ้าวันใดที่เธอไม่ต้องการการยอมรับจากโลกภายนอกอีก วันนั้นเธอจะเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเอง นีน ผมกังวลเกี่ยวกับตัวสารมากกว่าตัวผมเอง กังวลว่าจะทำให้ตัวสารนั้นต้องแปดเปื้อน ก็อด ถ้าเธอกังวลเรื่องตัวสาร ก็จงเผยแพร่มันออกไป ไม่ต้องกังวลว่ามันจะแปดเปื้อน ตัวสารจะพิสูจน์ตัวของมันเอง จงจำสิ่งที่ฉันได้สอนเธอไปแล้วว่าคนอื่นจะรับสารได้ดีแค่ไหน ก็ไม่สำคัญเท่ากับเธอส่งสารออกไปได้ดีเพียงใด จงจำสิ่งนี้ไว้ด้วยว่า เธอจะสอนในสิ่งที่เธอจำเป็นต้องเรียนรู้ เธอไม่จำเป็นต้องบรรลุถึงความสมบูรณ์แบบก่อน ถึงจะพูดเรื่องความสมบูรณ์แบบได้ เธอไม่จำเป็นต้องบรรลุถึงขั้นสุดยอดในเรื่องนั้นๆก่อน ถึงจะพูดเรื่องนั้นๆได้ เธอไม่จำเป็นต้องบรรลุถึงวิวัฒนาการขั้นสูงสุดก่อน ถึงจะพูดเรื่องวิวัฒนาการขั้นสูงสุดได้ ขอเพียงแค่จงพูดแต่ความจริง จงพูดออกมาจากใจที่บริสุทธิ์ ไม่คิดหลอกลวงและหากเธอปรารถนาที่จะแก้ไขความเสียหายทั้งหมดที่เธอคิดว่าตัวเองได้ก่อไว้ ก็จงพิสูจน์ผ่านการกระทำ จงทำสิ่งที่เธอสามารถทำได้ จากนั้นก็จงปล่อยวาง นีน มันพูดง่ายมากกว่าทำนะครับ และในบางเวลาผมก็รู้สึกผิด รู้สึกผิดมากๆ กอด มีเพียงความรู้สึกผิดและความกลัวเท่านั้นที่เป็นศัตรูของมนุษย์ นีน แต่ความรู้สึกผิดเป็นเรื่องสำคัญนะครับ มันคือตัวบอกเราในเวลาที่เราได้ทำสิ่งที่ผิดพลาดไป กอด ไม่มีสิ่งใดที่ผิด มีแค่เพียงสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อเธอ มีแค่สิ่งที่ไม่ได้แสดงถึงตัวตนที่แท้จริงของเธอ และตัวตนที่เธอเลือกจะเป็น ความรู้สึกผิดคือความรู้สึกที่จะกักขังเธอไว้กับตัวตนที่เธอไม่ได้เป็น นีน แต่อย่างน้อยมันก็เป็นความรู้สึกที่ทำให้เราสังเกตได้ว่าเราได้ออกนอกลู่นอกทางไปแล้ว กอดเธอกำลังพูดถึงการตระหนักรู้ไม่ใช่ความรู้สึกผิด ฉันจะบอกเธอว่าความรู้สึกผิดคือตัวบ่อนทำลาย คือพิษร้ายที่จะทำให้ชีวิตต้องเสียหายย่อยยับ ไม่มีทางที่เธอจะเติบโตได้ผ่านทางความรู้สึกผิด มีแต่จะทำให้เหี่ยวเฉาและเน่าตาย การตระหนักรู้คือสิ่งที่เธอต้องเสาะหา ทว่าการตระหนักรู้เป็นคนละเรื่องกับความรู้สึกผิด และความรักก็เป็นคนละอย่างกับความกลัว ฉันจะบอกกับเธออีกครั้งว่ามีเพียงความกลัวและความรู้สึกผิดเท่านั้นที่เป็นศัตรูของเธอ ในขณะที่ความรักและการตระหนักรู้คือเพื่อนแท้ ทว่าจงอย่าสับสน อย่าเอาความกลัวและความรู้สึกผิดมาปนกับความรักและการตระหนักรู้ เพราะสิ่งหนึ่งจะทำลายเธอ แต่อีกสิ่งจะมอบชีวิตให้ นีน หมายความว่าผมไม่คู่ควรรู้สึกผิดกับอะไรเลยหรือครับ กอดไม่ต้องรู้สึกผิดกับอะไรทั้งนั้น รู้สึกแบบนั้นแล้วมันจะได้อะไรขึ้นมา ได้สิ่งดีๆอย่างนั้นหรือ มันมีแต่จะทำให้เธอรักตัวเองไม่ได้ พอรักตัวเองไม่ได้ พอรักตัวเองไม่ได้ก็ไม่มีทางที่จะไปรักคนอื่นได้ นีน และผมก็ไม่ควรกลัวอะไรด้วย กอดความกลัวกับความระมัดระวังนั้นมันไม่เหมือนกัน จงระมัดระวัง จงมีสติและรู้สึกตัว แต่จงอย่ากลัว เพราะความกลัวจะทำให้เธอหยุดชะงัก ขณะที่ความรู้สึกตัวและจะทำให้เธอก้าวไปข้างหน้า จงก้าวไปข้างหน้า จงอย่าหยุดชะงัก นีน ผมถูกสอนให้กลัวพระเจ้ามาตลอด กอดฉันรู้และความสัมพันธ์ที่เธอมีต่อฉันก็หยุดชะงักมานับตั้งแต่นั้น ต่อเมื่อเธอหยุดกลัวฉันแล้วนั่นล่ะ เธอถึงจะมีโอกาสสร้างความสัมพันธ์อันสนิทสนมในทุกๆรูปแบบกับฉันได้ ถ้าฉันสามารถให้ของขวัญหรือพรอันสุดแสนพิเศษอะไรก็ได้กับเธอสักอย่างที่จะทำให้เธอได้พบกับฉัน มันก็คงจะเป็นความไม่หวั่นกลัวนั่นเอง แต่พระองค์ก็ทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะพระองค์ได้มอบอิสระแห่งความปรารถนามาให้กับเราแล้วนั่นเอง และพระองค์จะไม่มีวันเรียกคืนจากแอดมินนะคะ พรจะมีแต่ผู้ไม่หวาดหวั่นและพวกเขาจะได้รู้จักกับพระเจ้า นั่นหมายความว่าเธอต้องกล้าพอที่จะละวางสิ่งใดก็ตามที่เธอคิดว่าตัวเองรู้เกี่ยวกับพระเจ้า เธอต้องกล้าพอที่จะถอยห่างจากสิ่งที่ผู้คนพากันบอกเธอเกี่ยวกับพระเจ้า เธอต้องหาญกล้ามากพอที่จะก้าวเข้าสู่ประสบการณ์ภายในของตัวเองในเรื่องของพระเจ้า และจากนั้นเธอจะต้องไม่รู้สึกผิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ เมื่อประสบการณ์ภายในของเธอไม่ตรงกับสิ่งที่เธอคิดว่าตัวเองรู้เกี่ยวกับพระเจ้า รวมถึงสิ่งที่ใครต่อใครได้บอกเธอ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้านั้น เธอจะต้องไม่รู้สึกผิด มีเพียงความกลัวและความรู้สึกผิดเท่านั้นที่เป็นศัตรูของมนุษย์ นีน จะต้องมีคนบอกว่าการทำตามอย่างที่พระองค์แนะนำนี้คือการเข้าไปเกี่ยวข้องกับมารแน่ๆ เพราะมีแต่มารเท่านั้นที่จะแนะนำอะไรแบบนี้ ก็อด มารไม่มีอยู่จริง นีน นี่ก็เป็นอีกอย่างที่มารจะพูด ก็อด มารจะพูดแบบเดียวกับที่พระเจ้าพูดทุกอย่าง อย่างนั้นใช่ไหม นีน มารแค่พูดได้ฉลาดกว่า ก็อด มารฉลาดกว่าพระเจ้าหรือ นีน พูดอย่างนี้ดีกว่าว่ามารเจ้าเล่ห์กว่า ก็อด ประมาณว่ามารออกอุบายด้วยการพูดสิ่งเดียวกับที่พระเจ้าพูดหรือ นีน เพียงแค่บิดเบือนนิดหน่อย แค่พอให้หลงผิด ทำให้ออกนอกลู่นอกทาง ก็อด ฉันว่าเราจำเป็นต้องคุยเรื่องมารกันสักหน่อย นีน เราคุยเรื่องนี้กันไปตั้งเยอะแล้วนะครับในเล่มหนึ่ง ก็อด เห็นได้ชัดว่ายังไม่มากพอ อีกอย่างอาจมีบางคนที่ยังไม่ได้อ่านเล่มหนึ่งกับเล่มสอง สำหรับเรื่องนี้แล้ว ฉันคิดว่ามันคงจะดีกว่าถ้าเราจะเริ่มด้วยการสรุปสัจธรรมบางข้อจากสองเล่มก่อน เพื่อเป็นกรอบในการทำความเข้าใจสัจธรรมแห่งจักรวาลที่กว้างใหญ่กว่าสองเล่มแรก ในเล่ม3นี้แล้วเราค่อยมาคุยกันถึงเรื่องมารซ้ำอีกรอบ ในช่วงต้นๆของเล่มนี้ ฉันต้องการให้เธอเข้าถึงเหตุผลและกระบวนการที่มารได้ถูกประดิษฐ์ขึ้น ขอจบสำหรับคลิปเสียงนี้นะคะ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังและติดตามนะคะ พี่ฝนเชื่อว่าเล่มนี้พิเศษสุดแน่ๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ